วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องการคิดดอกเบี้ยแบบขั้นบันได หรือที่เรียกกันว่า step up นั่นเอง ถามว่าทำไมวันนี้มันถึงกลายเป็นประเด็น เพราะว่าเมื่อเร็วๆนี้บังเอิญเปิดไปเจอใน Facebook เห็นโฆษณาของทางธนาคารหนึ่งว่า การฝากประจำตั้งแต่ช่วง period ที่ 1 ได้ดอกเบี้ย 1% period ที่ 2 ได้ดอกเบี้ย 2% period ที่ 3 ได้ดอกเบี้ยสูงสุดถึง 10% และเขาก็ทำการโฆษณาว่าเพดานสูงสุดของดอกเบี้ยอยู่ที่ 10% ซึ่งจากสายตาของเราในฐานะที่เราทำงานด้านการเงินมาโดยตลอดเนี่ยเราคิดในใจอย่างแรกว่าการตลาด มันคือการตลาดนั่นแหละที่เอาตัวเลข 10% มาล่อให้คนรู้สึกอู้ได้เยอะจังอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าอัตราดอกเบี้ยนโยบายของประเทศไทยเราตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 0.5% เนาะถ้าเราไปฝากแค่เหมือนฝากประจำแบบความปลอดภัยค่อนข้างสูงเนี่ยได้ไป 10% เนี่ยมันคงเป็นไปไม่ได้ ด้วยความที่เราก็คิดว่ามันก็น่าจะเป็นเรื่องการตลาดนั่นแหละเราก็เลยรู้สึกว่าเราไม่ได้คิดอะไรเพราะเรารู้อยู่แล้วตัวเลขที่แท้จริงมันน้อยกว่านั้นแต่ว่านะครับกลายเป็นว่ามีลูกค้าและเพื่อนๆหลายท่านเนี่ยโทรมาถามเยอะมาก <laughs> โทรมาถามเยอะมากว่าแบบอุ้ยทำไมมันได้เยอะขนาดนั้นเลยมันจริงหรือเปล่ามันโกหกหรือเปล่าอะไรเงี้ยซึ่งท่านก็ตอบไปทุกคนนะว่าเขาไม่ได้โกหก แต่ว่ามันเป็นการตลาดถ้าเอามาคิดดูจริงๆแล้วเนี่ยเปอร์เซ็นต์มันได้ไม่เยอะก็เลยเป็นที่มาทั้งหมดทั้งมวลของคลิปนี้นะฮะว่าการคิดดอกเบี้ยแบบขั้นบันไดเนี่ยทำยังไง คือทางธนาคารเนี่ยจะมีการขอให้ทุกท่านในที่นี้ฝากประจำ โดยที่จะแบ่งเป็นระยะเวลาอย่างเช่นว่าระยะเวลาที่ 1 ให้ดอกเบี้ยเท่านี้ระยะเวลาที่ 2 ให้ดอกเบี้ยเท่านี้และระยะเวลาที่ 3 ให้ดอกเบี้ยที่ไม่เท่ากันอะไรอย่างเงี้ยฮะเพื่อเอาตัวเลขมาดึงดูดให้คนอยากฝากประจำโดยที่มีเงื่อนไขว่า 1 จะต้องฝากตามที่เขากำหนดคุณจะถอนไปก่อนไม่ได้โดยเด็ดขาดและ 2 ดอกเบี้ยประเภทนี้เป็นดอกเบี้ยที่ไม่ทบต้นทบดอกนะครับหมายความว่าดอกเบี้ยช่วงที่ 1 ไม่ได้นำไปคำนวณเป็นดอกเบี้ยทบแล้วก็ไปคำนวณดอกเบี้ยช่วงที่ 2 คิดแค่เงินต้นอย่างเดียวเท่านั้นเองนี่คือเงื่อนไขของธนาคารฝากประจำหลายที่ที่มีดอกเบี้ยเป็น step up นะครับคราวนี้เราจะมาคำนวณกันยังไงสมการมันมีไว้แบบนี้ครับเงินต้นคูณด้วยอัตราดอกเบี้ยคูณด้วยจำนวนวันที่ฝากแล้วก็หารด้วย365วันถึงจะได้ดอกเบี้ยออกมาจริงๆว่าเราได้กี่บาทนะครับอีกสมการหนึ่งใช้หลังจากทุกอย่างเลยคือสมการอัตราดอกเบี้ยที่แท้จริงครับ อัตราดอกเบี้ยที่แท้จริงเนี่ยจะเท่ากับจำนวนดอกเบี้ยทั้งหมดคูณด้วย100คูณด้วย365หารด้วยเงินต้น ที่คูณด้วยจำนวนวันที่ฝากทั้งหมดอันนี้ฟังคร่าวๆไปก่อนนะแล้วเดี๋ยวเราจะเห็นภาพคราวนี้เรามายกตัวอย่างกันตัวอย่างก็คือว่านะครับมีธนาคารที่หนึ่งนะครับเสนอว่าถ้าฝากตั้งแต่เดือน 1 ถึงเดือน 3 คุณจะได้ดอกเบี้ยทั้งหมด 2% และตั้งแต่เดือนที่ 4 เป็นต้นไปถึงจบเดือนที่ 6 คุณได้ 5% และตั้งแต่เดือนที่ 7 ไปจนถึงเดือนที่ 9 คุณได้ดอกเบี้ยทั้งหมด 3% คำถามก็คือว่าคุณได้ดอกเบี้ย total ทั้งหมดรวมแล้วเป็นจำนวนกี่บาทและกี่เปอร์เซ็นต์ ถ้าอย่างนี้เราลองมาฝากเงินกัน สมมุตินะครับว่าณวันที่ 1 มกราเลยนะครับ เราฝากเงินเข้าไปทั้งหมด 10,000 บาท และเราแน่นอนตามกฎเนาะเราต้องฝากยาวไปเลยเป็นประจำไปเลย ไม่เอาออกมานะครับ เพราะฉะนั้นเงิน 10,000 บาทเป็นเงินต้น เรามาเข้าสู่สมการกันเลย ในช่วงเดือนที่ 1 ถึงเดือนที่ 3 นะครับ เดือนแรกมี 31 วัน 28 วัน แล้วก็ 31 วัน total ทั้งหมดแล้วคือเราฝากทั้งหมด 90 วันครับ 90 วันเนี่ยเราจะได้ดอกเบี้ยเท่าไหร่ ตามสมการเลยเนาะเราก็เอาเงินต้นของเราคือ 10,000 บาท คูณด้วยอัตราดอกเบี้ยที่เขาให้ที่ 2% แล้วนำมาคูณด้วยจำนวนวันที่ฝากก็คือ 90 วัน ทั้งหมดหารด้วย 365 วัน จะได้ผลลัพธ์เท่ากับ 49 บาท 32 สตางค์ อันนี้คือช่วงที่ 1 เราได้มาทั้งหมด 49 บาท 32 สตางค์และโอเคเก็บไว้ในกระเป๋า ช่วงที่ 2 นะครับ ตั้งแต่เดือน 4 ถึงเดือน 6 มีจำนวนวันทั้งหมด 91 วันนะครับ ตามสมการเลยแล้วก็เอา 10,000 คูณด้วยอัตราดอกเบี้ยช่วงที่ 2 ก็คือ 2.5% คูณด้วย 91 วัน หารด้วย 365 วัน ดอกเบี้ยของช่วงที่ 2 จะได้เท่ากับ 62.33 บาทครับมาดอกเบี้ยช่วงที่ 3 กันบ้าง ดอกเบี้ยช่วงที่ 3 เนี่ยสูงสุดเลยที่ 3% ถูกไหมก็เอาของเดือน 7 จนถึงเดือน 9 ซึ่งก็เบ็ดเสร็จทั้งหมดแล้วก็คือ 92 วันนั่นเองครับ ซึ่ง 92 วันนี้สมการก็คือ 10,000 คูณด้วย 3% คูณด้วย 92 วัน หารด้วย 365 วัน ก็จะได้ออกมาเป็นว่าได้จำนวนดอกเบี้ยทั้งหมด 75.62 บาท นี่คือดอกเบี้ยของทั้ง 3 ช่วงเรียบร้อยแล้ว นี่คือที่เรารู้แล้วนะครับว่าเราได้ดอกเบี้ยมาเท่าไหร่ โอเค เรายังไม่คิดว่าเราหักภาษีเนอะเอาวิธีคิดคำนวณดอกเบี้ยก่อน เราได้ตามนี้แล้ว เอาดอกเบี้ยทั้งหมดมารวมกันเป็นก้อนครับ เอาช่วงก้อนที่ 1 ก้อนที่ 2 ก้อนที่ 3 มารวมกัน เราจะได้ดอกเบี้ยรวมทั้งหมด 187.27 บาท นั่นหมายความว่าอะไร หมายความว่าสมมุติถ้าเราคิดกันง่ายๆเลยก็คือ ถ้าเราลง 10,000 เนาะ ไปทั้งหมดแล้วประมาณ 273 วันถูกไหม เราจะได้ดอกเบี้ยประมาณ 1.87% อันนี้คือต่อระยะเวลาทั้งหมด 273 วัน แต่ว่าปกตินะครับ เวลาที่เราดูเนี่ยเราจะดูเป็นดอกเบี้ยรายปีนะ เพราะฉะนั้นอัตราดอกเบี้ยที่แท้จริงเลยครับ เรามาเข้าสมการกัน สมการของอัตราดอกเบี้ยที่แท้จริงอย่างที่บอกไปแล้วในช่วงต้นคลิปนะครับ ก็คือจำนวนดอกเบี้ยทั้งหมด คูณด้วย 100 คูณด้วย 365 แล้วหารด้วยจำนวนเงินต้นที่คูณด้วยจำนวนวันที่นำมาฝาก สมการก็เลยจะได้ออกมาเป็นว่า 87.27 คูณ 100 คูณด้วย 365 หารด้วย 10,000 คูณด้วย 273 พอคิดคำนวณออกมาแล้วก็คือ ถ้าเราลงทุนตามนี้ ในระยะเวลา 1 ปี อัตราดอกเบี้ยของ 1 ปีก็คือ 2.5% ครับผม เห็นไหม ก็คือ 2.5% แต่เวลาที่เขาโฆษณาเนี่ยเขาก็จะโฆษณาว่าฝากประจำสูงสุดได้ถึง 3% เลยทีเดียว แต่อัตราดอกเบี้ยที่แท้จริงคือแค่ 2.5% เท่านั้นเอง นี่คือวิธีการคำนวณคิดวิธีแบบ step up เท่านั้นเองนะครับ ก็คือการคิดแบบขั้นบันได เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเรากลับมาที่ตัวชนวนเลยที่ทำให้เกิดคลิปนี้ก็คือ มันมีธนาคารที่หนึ่งเสนอให้ดอกเบี้ย 3 ช่วง ช่วงที่ 1 ได้ 1% ช่วงที่ 2 ได้ 2% และช่วงที่ 3 ได้ 10% และเขาก็โฆษณาว่าให้ดอกเบี้ยสูงสุดถึง 10% ถ้าเพื่อนๆลองไปหาดูข้อมูลนะครับ แล้วก็ลองคำนวณดูเนี่ย ทันได้คำนวณมาให้แล้ว รวมทั้งหมดแล้วเนี่ย ได้ดอกเบี้ยทั้งหมด 87 บาทจุด94 สตางค์ ต่อ 100 กว่าวันที่เขาโฆษณา นั่นหมายความว่าถ้าเกิดสมมติคุณลง 10,000 บาท คุณจะได้ดอกเบี้ยประมาณ 0.8 กว่าเปอร์เซ็นต์ต่อ 100 วัน พอมาคิดอัตราดอกเบี้ยที่แท้จริงแล้วเนี่ยที่เป็นจำนวนปีแล้วเนี่ยจะได้ดอกเบี้ยอยู่ที่ประมาณ 3% ครับ แต่ว่าเวลาเขาโฆษณาเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าได้ดอกเบี้ยสูงสุดถึง 10% แต่อัตราดอกเบี้ยที่แท้จริงต่อปีนะครับอยู่ที่ 3% เท่านั้นเอง และนี่ก็คือวิธีการคิดคำนวณดอกเบี้ยแบบขั้นบันไดนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันมีที่มาที่ไปแล้วก็มันก็มีตรรกะ และการโฆษณาทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเขาก็ทำเพื่อการโฆษณาและส่งเสริมการขาย เขาไม่ได้โกหก 100% แต่ว่าเขาจะใช้คำพูดที่ให้เราอาจจะคิดเกินจริงไปได้บ้าง เราก็ต้องมานั่งพิสูจน์กันนะครับว่าตกลงแล้วเราได้ที่เท่าไหร่ วันนี้ก็ขอขอบคุณมากนะครับ แล้วก็อย่าลืมเหมือนเดิมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราหน่อย ขอให้ทุกคนสนุกและก็มีความสุขมากๆนะครับกับการลงทุนครับ สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Cashury จะได้ไม่พลาดสาระดีๆจากพวกเรา ขอให้มีความสุขและสนุกกับการลงทุน
Subscribe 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 Subscribe.